นะนะครับ การทำธุรกิจนั่นหมายความว่าเราจะต้องนะอัปเดตข้อมูล ตลอดเวลานะครับไม่ อะไรนะไม่ตกยุคนะไม่หลงยุคเนาะไม่ตกข้อมูลข่าวสารไม่พลาด การใดๆทั้งสิ้นเนาะเมื่อกี้ นะครับผมก็ได้บอกแล้วนะครับความชัดเจนนะครับ นะซึ่ง น่าจะเกือบเต็มแล้วนะครับน่าจะเกือบเต็มแล้วนะครับ นะแล้วก็มีหลายท่านนะครับที่ จองจับจองกันมานะครับแล้วก็ นัดหมายที่จะ ชำระเงินด้วยนะครับก็มีส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ และก็ เห็นความตั้งใจนะครับเห็นความตั้งใจก็จะ ล็อกเอาไว้ให้นะ กำหนดเวลาที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับเพราะว่า นี่เรามาเพิ่งแค่ช่วงยังไม่กลางเดือนเลยนะ แล้วยังมีเวลา อีกตั้ง ยี่สิบวันนะครับมากนะครับมากกว่ายี่สิบวันเลยนะครับนะฮะ ซึ่งหลายคนก็กำลังจะทำคุณสมบัติด้วยนะครับทำไปเลยนะครับทำไปเลยนะครับ ทำไปเลยนะครับคนที่จะไปนะครับ ทำคุณสมบัติไปเลยนะครับเพราะว่า นะฮะ ก็เพราะว่า ถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนที่เขาจับจองไว้เนี่ยนะครับ นะที่เขากำหนดวันที่จะชำระเงินเนี่ยนะครับเขาจะ ชำระเงินเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอะไรแต่มันก็มีไม่เยอะนะมันมีไม่เยอะ แต่ถ้าท่าน จองก่อนก็ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนะจองได้ก่อนก็ รอให้สิ่งเหมือนกันนะเราไม่รอใครนะครับเราไม่รอนะ เพราะเราจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น นะครับมีสิ่งสำคัญสำคัญที่เราต้องทำอีกเยอะมากมายเลยนะครับที่ต้องเตรียมงานนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ทุกคนคงได้เห็นนะครับว่าเราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับประกาศเรียบร้อยแล้วสำหรับ ผู้นำสมาชิกของเรานะครับที่จับจองพื้นที่ในการเป็น dealer นะครับผมก็ส่ง นะครับแบนเนอร์นะครับป้ายโปรโมทไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วตอนนี้นะครับสินค้านะครับ นะครับทีโนอาโปรทีโนอาคอฟฟี่ที่ก็ได้ นำส่งไปแล้วนะครับนะครับทางขนส่งนะครับรู้สึกว่าส่งไปทางภาคใต้แล้วนะครับ แล้วก็บาง dealer ก็อาจจะขอรอ กล้วยหอมก่อนนะครับ บางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับเอามาก่อนเลยนะครับนะไม่รอแล้วกล้วยหอมเพราะตอนนี้ออเดอร์ที่ที่ที่สั่งไว้เนี่ยถ้าร้อยกระปุกหมดแล้วที่คุณจองหมดแล้วด้วยนะครับการของด่วนก็โอเค ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออัปเดตให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้น dealer นะครับคือการจับจองพื้นที่นั่นเองนะครับ นะซึ่งถ้าท่านมอง เห็นมีความเชื่อมั่นใน Topup to Rich นะครับ
จะให้ให้ผมสำรองหรือยังไง
นะการที่ท่านจับจองนะครับเป็น dealer ในแต่ละอำเภอเนี่ยถือว่าเป็นการปักหมุดเลยนะ เหมือนที่ดินที่ท่านจองเอาไว้อะไรที่ท่านที่ท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับเนาะมันจะเป็นเครื่องมือในการ ขับเคลื่อนธุรกิจของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยเพราะว่าเมื่อมี dealer เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศแล้วทุกอำเภอแล้วนะครับเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทพัฒนาขึ้นมาก็จะถูกนะครับ ส่งต่อไปยัง dealer นั่นเองนะครับส่งต่อไปยัง dealer นั่นเองนะครับนะอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครจับจองได้ก็รีบจับจองเอาไว้นะครับเราความเติบโตความสำเร็จมันไม่รอใครนะ นะครับใครยังลังเลลีลานะครับลังเลนะครับไม่มั่นใจไม่เป็นไรนะครับเอาคนที่มั่นใจ นะครับนะที่จะ ขับเคลื่อนไปก่อนเลยนั่นเองนะครับนะ ตอนนี้ก็คือมาอัปเดตให้ฟังนะแล้วก็ตอนนี้นะครับทางคณะ คณะกรรมการในการ ประเมินผลนะครับ สำหรับโปรเจกต์ sixty Day Fit Challenge นะครับตอนนี้ก็นะครับ กำลังประมวลนะครับ คะแนนนะครับ จาก ปัจจัยต่างๆนะครับนะครับจากตามกฎนะครับกฎเกณฑ์นะครับในการแข่งขันอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะทำการประกาศ นะครับประกาศ นะครับคนที่ ชนะพิชิต นะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามนะก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ ซึ่งเห็น คุณลุงบอกว่าจะประกาศพรุ่งนี้นะครับแต่สำหรับ ต่อให้ท่านไม่ได้รางวัลนะครับไม่ได้ชนะหนึ่ง สอง สามก็ไม่ใช่เป็นไรครับเพราะว่าท่านที่เข้าร่วม sixty Day Fit Challenge ท่านได้ สุขภาพที่ดี นะครับได้สิ่งที่มันมีคุณค่าแล้วนะครับก็คือได้ ได้สุขภาพนะครับได้มีหุ่นนะครับรูปร่างที่ฟิตและ firm มากขึ้นนั่นเองนะครับหลายคนนะครับโอ้โหไปบอกต่อนะครับจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับตลอดสองเดือนที่ผ่านมานะครับหลายคนเนี่ยเห็นเลยนะครับรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปนะผมเห็นนะครับรูปร่างของอาจารย์ชินโอ้โหนะครับ นะลดลงไปเยอะเหมือนกันเลยเยอะมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับพี่เล็กอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหถ้าใครเห็นพี่เล็ก นะครับลดไปสิบสี่โลนะครับพี่เล็กเนี่ยตั้งแต่สองเดือนที่แล้วตอนที่เราเก็บภาพครั้งแรกเนาะ นะครับอย่างที่บอกแกแล้วเวลากางแขนออกมาเนี่ยแล้วสะบัดแขนเนี่ยนะคือกล้ามเขาเรียกนะ เนื้อที่อยู่ใต้ท้องแขนนะเนาะท้องแขนเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนกับปีกผีเสื้อเลย นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันหายไปแล้วนะครับเหลือน้อยมากเลยนะครับ แล้ว ก็แบบไขมันที่อยู่บริเวณหน้าท้องต่างๆนี่นะครับโอ้โหจากที่มันมันมัน หกสองเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับมันเพลออกมาแล้วตอนนี้มันกระชับขึ้นมาเลยนะ สุดยอดมากเลยลดไปสิบสี่กิโลนะครับเพราะเป็นคนที่มีวินัยและทำอะไรตั้งใจ นะครับมุ่งมั่นจริงนะครับผลลัพธ์ก็ออกมาแล้วแล้วก็หลายหลายคนนะครับที่เห็นนะครับจากรูปภาพที่มาเก็บนะครับเก็บภาพกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ โอ้โห ดีใจด้วยนะครับสำหรับ นะครับท่านที่นะครับได้ผลลัพธ์ที่ดีนะสำหรับผมเองเนี่ยโอ้โหผมแบบ ก็ประทับใจตัวเองเหมือนกันนะครับนะจาก โอ้โหสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าใครเคยเห็นรูปเนาะนะ หมดหมองเนาะเพราะว่ามันหมดหมดความหวังแล้วอ่ะกับรูปร่างตัวเองนะเพราะคิดว่าอายุขนาดนี้มันก็คง การเผาผลาญคงไม่ดีนะครับแล้วเราจะไม่มี มันยากอ่ะที่เราพยายามที่จะ จะลดอ่ะมันลดไม่ได้อ่ะนะครับ แต่พอมาทานมากินทีโรอาโปรเท่านั้นเองครับ มันเห็นผลมากๆเลยนะครับตอนนี้รู้สึกมีความสุขแล้วก็ ใน ในในชีวิตของตัวเองละอยากมีชีวิตอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับเพราะรู้สึกว่าชีวิตมันจะต้องมีความสุขมาก มากเลยนะวันนี้นี่คือสิ่งมันได้นะครับนะเราร่างกายเราสุขภาพดีจิตใจเราก็จะดีไปด้วยนะครับสมัยก่อนเดินไปเดินมานะครับแค่ลงบันไดเนี่ยนะครับข้อเท้าก็แบบมันเจ็บแล้วอะนะครับเพราะว่าการแบกน้ำหนักไงโอ้โหตอนนี้ถอดน้ำหนักไปเกือบยี่สิบโลนะโอ้โหไปไหนก็คล่องแคล่วนะครับใส่ชุดอะไรก็มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจ นะครับจากเอวสามสิบแปดเหลือเอวสามสิบสองอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกเลยว่า มันคุ้มค่ามากเลยนะครับกับระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันมัน work มากๆเลย นะครับแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนก็จะได้มา รับฟังนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับเราเราทำอะไรเราทำจริงนะครับทำจริงจังนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะเรามีนะครับในห้องนะครับทุกวันศุกร์ในห้องเรียนครับนะเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับมาให้ความรู้เลยเพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้ร่างกายเราลดลดน้ำหนักหรือให้หุ่นมันฟิตมัน firm นะแต่มันยังเหมาะกับคนที่เจ็บป่วยมีภาวะเจ็บป่วยด้วย นะครับนะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ นะครับต่อให้เป็นโรคไตด้วยซ้ำนะคุณก็ยังเป็นต้องการ กินโปรตีนด้วยและยิ่งคนเป็นโรคเนี่ยต้องการโปรตีนที่มีคุณภาพด้วยนะครับโรคไตเนี่ยต้องการโปรตีนที่มีคุณภาพโปรตีนที่มันไม่มีสารอื่นๆเจือปนและก็เป็นโปรตีนที่ได้ปริมาณที่พอเหมาะ ที่สามารถที่จะกำหนดปริมาณโปรตีนได้ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่ไปทานอาหารนะครับจากภายนอกแหล่งอาหาร ที่เราเคยทานทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถจะรับรู้ได้เลยว่าเราได้โปรตีนเพียงพอหรือเกินหรือไม่ด้วยนั่นแหละครับคือทำให้หลายคนทำไมเป็นโรคแล้วเนี่ยนะครับมันถึงทรุดลงทรุดลงทรุดลง คุณไม่สามารถจะควบคุมปริมาณของโปรตีนที่กินและโปรตีนมันมีส่วนประกอบสำคัญที่คุณจะไปเสริมสร้างความแข็งแรงอ่ะให้กับทุกๆส่วนให้กับเซลล์ของร่างกายอ่ะ จริงไหมอวัยวะทุกส่วนเนื้อเยื่อทุกอย่างมันต้องใช้โปรตีนเนี่ยฮอร์โมนนะครับต่างๆนะครับ นะแล้วมันต้องใช้โปรตีนไงในการที่จะไป ไปพัฒนาไปไปปรับปรุงไปซ่อมแซม นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเนี่ยมันจะได้ที่เห็นรูปนะครับวิดีโอของคุณสงบศรีอ่อนเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเดินนะครับนะสามารถที่จะแบบ เดินนะครับนะนะครับ นะฝึกเดินแล้วนะครับก่อนหน้านั้นจำได้นะครับว่าคุณสงบศรีอ่อนต้องนอนติดเตียงนะครับ แต่พอหลังจากที่ได้ทานโปรตีนมาแล้วตอนนี้นะครับเริ่มขึ้นมาฝึกเดินแล้วนะครับนะร่างกายแข็งแรงนะครับมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็หลายๆคนก็ได้ผลลัพธ์แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มัน คุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ โปรตีนนะครับ รสกล้วยก็ ก็จะเสร็จนะครับก็จะมาส่งแล้วนะครับในจำนวนหนึ่งนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใครสนใจอยากจะทานรสกล้วยนะครับ นะก็เตรียมได้เลยสำหรับคนที่เป็น dealer ที่มีสินค้านะครับก็มาขายได้เลยนะครับ นะคุณก็มาขายได้เลยนะครับถ้ามี dealer ก็ไม่ต้องไปซื้อบริษัทนะก็ซื้อผ่าน dealer เลย นะครับ อันที่สุดคือบริษัทต้องการที่ให้สมาชิกทุกคน มีรายได้ นะครับนะมีรายได้ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้า dealer นะครับนะนะครับมีสินค้า อยู่นะครับ คุณก็คุณก็สามารถจะซื้อผ่าน dealer รวมทั้งเวลาที่มีการจัดประชุม โอ พี พี นะครับนะนะครับ บรรยายแผนธุรกิจตามพื้นที่ต่างๆนะนะครับ dealer ใช่ไหมฮะในอำเภอนั้นๆก็ สามารถที่จะนำโปรตีนนะครับนะติดรถไปออกบูธกันได้เลยนะครับเพื่อให้สมาชิก นะครับในที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยนะจะได้ นะครับได้ซื้อไปติดไม้ติดมือไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งมีค่าจัดส่งค่าขนส่ง นะฮะนะนะให้มันแพงไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับคุณหมอเข้ามาแล้วนะครับนะคุณหมอเข้ามาแล้วแล้ววันนี้ทุกคนจะได้ความรู้ที่สำคัญมากๆเลย และเรื่องของอาหารเสริมอาหารหลักเนี่ยนะครับนะสารอาหารหลักเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นะเพราะโปรตีนเราเนี่ยเราตั้งใจทำมาให้มันเป็นอาหารหลักนะไม่ใช่อาหารเสริมนะครับเราขาย นะอาหารที่คุณเอาไปทดแทนมื้ออาหารได้เลยนะครับนะคนต้องการที่จะเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เพิ่มน้ำหนักนะครับคุณกินอาหารหลักไปแล้วก็ยังสามารถทานโปรตีนเพิ่มเข้าไปได้เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับงั้นก็คุณหมอเข้ามาแล้วนะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนนะครับพลาดโอกาสที่ได้รับฟังข้อมูลดีๆจาก คุณหมอและเดชนะครับก็ขอคืนไมค์ให้กับโค้ชเปิ้ล เอ็ม ซี ของเราเลยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ นะประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเองและกับสมาชิกหลายๆคนนะครับนะที่ได้ทดสอบทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ร่วมกันนั่นเองนะครับ มันได้ผลมากๆจริงๆนะครับแล้วตื่นเต้นกว่านั้นก็คือ ที ทู อาร์ Pro รสกล้วยหอมนะครับกำลังจะมาแล้วนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับนะซึ่งใครที่มาที่บริษัทนะก็สามารถที่จะมาสั่งซื้อได้เลยนะครับสั่งซื้อได้เลยนะอร่อยจริงๆครับผมกินทุกวันเลยนะครับตอนนี้นะครับกินแบบอร่อยอร่อยเลยและกินหนึ่งวันละหลายๆสกู๊ปเลยนะครับนะ แล้วก็ประกอบกับการออกกำลังกายด้วยนะครับพอออกกำลังกายด้วยเนี่ยนะครับเทรนเนอร์โค้ชการของเราเนี่ยนะครับก็ได้แนะนำว่า จะต้องมีโปรตีนนะครับที่เพียงพอด้วยนะครับเพื่อจะไปสร้างมวลกล้ามเนื้อนะครับบางครั้งนะครับจะเราสังเกตเลยครับตอนกำลังเล่นเวทอยู่นะครับพอลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยบางครั้งสมองมึนๆเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นอาการที่โปรตีนไม่พอนะครับต้องกินโปรตีนเพิ่มเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็กินโปรตีนมื้อเช้าแค่สองสกู๊ปแหละนะครับแต่พอหลังจากที่ได้ลองกินโปรตีนเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยอาการพวกนี้หายไปเลยนะครับแสดงว่าเราได้โปรตีนที่เพียงพอละนะครับแล้วก็ทำให้เรามีแรงนะครับที่จะยกน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยนะครับยกน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยนะครับนะเพราะว่ามันมา นั่นก็คือโปรตีนไง ออกกำลังกายทั้งหลายที่เล่นน้ำหนักทั้งหลายหรืออะไรทั้งหลายที่ที่กล้ามเนื้อมันแข็งแรงอ่ะก็เพราะเขาต้องการออกกำลังเขาเพราะเขาต้องทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยมันเกิดบาดเจ็บนะบาดเจ็บปุ๊บนะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการโปรตีนเนี่ยเข้าไปถ้าไม่มีโปรตีนมันก็จะอักเสบเลยนะครับนะมันก็จะไม่เนาะมันเพราะฉะนั้นเราต้องมีโปรตีนเข้าไปเสริมสร้างตรงนั้นนั่นเองว่าจะเห็นว่าคนที่เล่นเวทออกกำลังกายด้วยจะทานโปรตีนมากกว่าคนอื่นเขา นะครับแล้วเขาเลือกจะทานโปรตีนแบบประเภทที่มันไม่มีสารไขมันอื่นๆเจือปนหรืออะไรเนี่ยก็เลยไปทานแต่อกไก่ไงแต่กินอกไก่เรื่อยๆมันก็เบื่อนะมันไม่อร่อยขนาดนั้นนะเนาะนะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอกไก่ต้องกินเยอะมากเลยอ่ะกินหนึ่งทีวันละเป็นเป็นเป็นล้าวเลยมั้งนะมันถึงได้โปรตีนพอเนาะมันก็กินไก่ทีเป็นตัวๆนะมันก็คงไม่ไหวอะนะครับเนาะนะเพราะมันไม่ได้แค่โปรตีนอย่างเดียวมันได้อย่างอื่นไปด้วยไงแต่เราตอนนี้โปรตีนของเรามันสกัดโปรตีนกรดอะมิโนไงนะมันสกัดกรดอะมิโนนะฮะที่ จำเป็นต่อร่างกายเอาเข้าไปแล้วมันก็ไปเสริมไปสร้างไปรวมกับกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นนะครับที่มันมีอยู่ในร่างกายเราแล้วมันก็สร้างเป็นเส้นใยโปรตีนนะครับสายโปรตีน ดี เอ็น เอ ต่างๆเนี่ยเข้าไปเสริมสร้างตามตำแหน่งต่างๆในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยคือเรื่องของโปรตีนนะครับซึ่งวันนี้เรามีนวัตกรรมตรงนี้แล้วนะครับเราก็ต้องเอามันมาใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับนะให้มันก่อให้เกิดประโยชน์ครับ สุขภาพของพวกเรา นั่นเองนะครับตามวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีทางนวัตกรรมนะครับ ก็ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะมีโปรตีนรส กล้วยนะครับร้อนส่งมาแล้วนะไม่แน่ใจว่ามีแบบกระปุกแล้วมีแบบกล่องด้วยหรือเปล่านะครับแต่กระปุกนะมีมาแน่นะครับนะซึ่ง อร่อยมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกวันนี้ผมก็จะทานโปรตีนนะครับวันหนึ่งนะครับอ่าหก หก หกเสิร์ฟ นะครับเออให้หกสกู๊ปเนี่ย สามเสิร์ฟเนาะอย่างที่บอกนะเช้าแปดโมงผมกินละก่อนที่ออกกำลังกายพอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บกินอีกแต่ผมก็ออกกำลังกายประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมครับเนาะเล่นเวทนู่นนี่นั่นเนี่ยสองชั่วโมงแล้วกินอีกนะแล้วก็ไปกินอาหารก็คือตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นอาหารกลางวันก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับแต่คาร์โบไฮเดรต ข้าวไม่เกินหนึ่งทัพพี นะ ข้าวไม่เกินแล้วงดที่จะกินอะไรที่มันเป็นพวกไขมันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับนะเนื้อสัตว์กินได้เต็มที่เลยนะครับเนาะนะไข่เคยกินได้เต็มที่ผักเผือกกินได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับอันนี้คือมื้อกลางวัน นะครับนะจากนั้นมื้อเย็นก็จะมากินโปรตีนแล้วก็ตามด้วยสลัดผักด้วยอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะตอนมื้อเย็นเนาะ สลัดผักแล้วก็กินมื้อเย็นอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่า ได้สารอาหารที่ พอดีครบถ้วนเลยนะครับโปรตีนครบถ้วนเลยนะแล้วก็ร่างกายก็ firm ขึ้นมามีกล้ามเนื้อนะครับแล้วการน้ำหนักก็ลดลงนะครับควบคุมน้ำหนักได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคนะที่ที่ตอนนี้ที่ใช้อยู่แล้วได้ผลมากๆเลย นะครับสำหรับคนที่เป็น dealer นะครับนะนะครับเมื่อกี้พูดราคาค้างไว้นะครับสำหรับ dealer นะครับก็แสดงความยินดีกับ dealer นะครับตอนนี้เรามี dealer อยู่นะครับที่ประกาศไปแล้วคือหก หก หกอำเภอแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะมีทยอยมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะฮะซึ่ง วันนี้มีมาเพิ่มอีกสอง
ยังไม่ได้ประกาศ
นะแต่ยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้ทำป้ายนะก็นะครับก็ถือว่าเป็นการจับจองนะครับ พื้นที่แล้วกันนะครับจับจองพื้นที่แล้วกันนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเพื่อให้ สินค้านะครับมันถูกกระจายนะครับ ไปในพื้นที่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของทีเราโปของเราในโซเชียลมันมาแล้วนะครับนะเนื่องจากสมาชิกเราเนี่ยนะครับได้ตลอดสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะนะฮะได้ไปรีวิวได้ไปโพสเนี่ยมันก็เกิดกระแสเกิดขึ้นในโซเชียลเลยครับในใน TikTok ในนู่นในนี่นี่นะครับในเฟซในทั้งต่างๆนะครับตอนนี้คนก็จะเริ่มตามหาแล้ว ใช่ไหมคนก็จะเริ่มตามเออสินค้าตัวนี้จะซื้อได้ที่ไหนยังไงนะครับนะ แบบแน่นอนครับนั่นคือสิ่งที่มันจะเปิดใจคนทั่วไปละจริงไหม แต่มันก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถที่จะ แนะนำสมาชิกใหม่ๆเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆเลยนะโดยเฉพาะคนที่เป็น dealer นะครับในพื้นที่นะก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้น อันที่สองก็คือผู้นำทั้งหลายนะครับที่มีองค์กรขนาดใหญ่ที่มี downline ทีมงานเยอะๆนะครับก็สมควรนะครับที่จะเป็น dealer เพราะอย่างเพราะเพราะว่า สมาชิก นะครับของเรานะครับ downline ของเราบางทีเขาก็ไม่ได้ถนัดขายนะนะฮะเขาก็ไม่ชอบขายของอ่ะนะครับตาม concept ของเราจริงไหมแต่เขา ชอบซื้อนะเลยเพราะซื้อนะครับ แล้วแล้วมีรายได้กลับคืนมาจริงไหมซื้อของดีๆราคาประหยัดใช่ไหมเพราะฉะนั้น คนที่เป็นผู้นำ upline ท่านก็เป็นไงจะได้มีนะครับ product ตรงนี้นะครับเอาไว้ขายนะครับบริการให้กับทีมงานด้วย นะครับบริการให้กับทีมงานของท่านด้วยนั่นเองแน่นอนครับผลประโยชน์ทั้งหมดนะครับก็คือผลกำไรทั้งหมดที่มันเคยตกเป็นของบริษัทอ่ะถ้าบริษัทขายคนเดียวก็ขายได้นะไม่จำเป็นเราต้องมี dealer หรอก แต่แนวทางของเราคือทำยังไงครับที่สมาชิกของเรานะครับจะมีรายได้มีช่องทางมีโอกาสในการสร้างรายได้นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทจึงนำผลประโยชน์ตรงนี้แหละครับมามอบนะครับให้กับ สมาชิกนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นครับแต่แน่นอนครับเราก็จะต้องการคนที่มุ่งมั่นไงคนที่เขาชอบนะครับนะฮะหรือถนัดที่จะทำแบบนี้ด้วยนะฮะไม่ใช่ทุกคนนะครับเพราะใน Top Up to Rich ของเรานะครับแน่นอนนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นคนที่ ไม่ชอบตื้อตื้อตื้อง้อขอขายอะไรเงี้ยนะไม่ชอบนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับนะต่อให้คุณไม่ชอบตื้อง้อขอขายแต่พอคุณเจออะไรดีๆแล้วเนี่ยคุณก็อดไม่ได้ที่จะบอกสิ่งดีๆให้แนะนำสิ่งดีๆให้กับคนใกล้ตัวอยู่ดีเหมือนกันมันก็มันมันก็เลี่ยงไม่ได้จริงไหมครับนะแต่อีกส่วนหนึ่งครับเป็นคนที่ชอบงานขายไง นะฮะชอบงานขาย นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับนะฮะซึ่งเราบอกแล้วเราทำธุรกิจเนี่ยเราจะไม่ปิดกั้นโอกาส นะนะถ้าเราจะขายเนี่ยแต่ถ้าให้ขายของอะไรที่มันขายยากนะครับโอ้ขายแล้วเนี่ยมันต้องไปตื้อไปง้อไปขออันนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยนะแต่ถ้าเราขายในสิ่งที่ทุกคนอยากซื้อเนี่ยนะครับนะอันเนี้ยผมว่ามันโอเคนะฮะแม้แต่ผมเองที่เป็นผมที่เป็นคนที่ไม่ชอบการขายของเนี่ยฮะนะเวลาเราลงไปคุยเรายังชอบอธิบายให้ฟังเลยว่ามันดียังไงอ่ะเพราะมันกินเราได้ได้ได้จากตัวเองผลลัพธ์มันเกิดขึ้นกับตัวเองอ่ะไม่ต้องพูดเลยเขาถามเราเองเลยไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย แล้วเราคุณจะไม่ตอบเขาเหรอจริงไหมพอคุณตอบเขาเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เออเขาก็อยากจะกินด้วยอ่ะเห็นไหม แล้วโอกาสแบบนี้มาแล้วคุณจะไม่คุณจะไม่ใช้โอกาสนี้เลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับกลุ่มคนที่ชอบงานขายเราก็ส่งเสริมนะครับนะก็อย่าลืมนะครับในธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับคุณไม่ขายแต่ downline คุณชอบขายอ่ะคุณจะให้ downline คุณเนี่ย มาไม่ชอบงานขายเหมือนคุณเหรอ จริงไหม นั่นคือสิ่งที่มันไม่ฉลาดอ่ะจริงไหมนะต่อให้คุณไม่ชอบงานขายแต่ downline คุณถนัดอ่ะเขาเก่งเรื่องนี้อ่ะคุณก็ต้องส่งเสริมเขาจริงไหมครับแต่เพื่อให้เขามีรายได้ให้เขาประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันแต่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพอเรานะครับไม่สนับสนุนเรื่องงานขายเลยมีคนจำนวนมากสมาชิก เราเป็นไงเป็นไงต้องแอบไปขายอย่างอื่นนะ คือมันเหมือนมันฝืนอารมณ์เขาฝืนความรู้สึกเขาไง เพราะวันนี้ครับ Top Up ธุรกิจของเราเปิดโอกาสแล้วนะครับเราไม่ปิดกั้นละนะใครใครค้าค้าม้าค้าใครใครค้าช้างค้า ใครใครค้าวัวค้าเลยนะครับนะใครชอบขายก็ขายไม่ชอบไม่ชอบขายก็กินนะครับนะชอบแนะนำก็แนะนำไม่อยากแนะนำก็ไม่ต้องแนะนำเอาตามที่คุณไปเลยนะครับแต่อย่าลืมนะดึงคนเข้ามาสู่ระบบของเราเพราะธุรกิจของเรามันตอบโจทย์ของคนทุกคนนั่นเองแค่นี้คุณก็ประสบความสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับก็ส่วนประโยชน์ของ dealer ต่างๆวิธีในเนื้อหาของ dealer นะครับที่เมื่อกี้นะครับสมาชิกถามมาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับนะนะครับ นะอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็จะได้มา เผยแพร่กันนะครับ นะครับให้มันเป็นกิจจลักษณะอีกทีหนึ่งเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือฝากเอาไว้แน่นอน dealer ทั้งทั้งหลายเนี่ยนะก็จะได้ผลประโยชน์นะครับ ที่ค่อนข้างเยอะนะครับนะอย่างที่บอกนะราคาที่เราเคย present เอาไว้เนาะราคาต้นทุนนะครับราคาสั่งราคาส่งเนาะกระปุก หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับนะ dealer ขายในระบบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะได้กำไรกระปุกหนึ่งก็เกือบสองร้อยนะถ้าขายขายให้กับสมาชิกเนาะนะครับแต่ถ้าขายให้กับแพลตฟอร์มอื่นเดี๋ยวเราจะมีสอนนะครับนะโค้ชครูของเราเนี่ยนะครับจะมีนะครับสอนนะครับให้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะทำไลฟ์สดเพื่อจะไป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 เขาเรียกนะไปขายอะเนาะแต่นะครับในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยเช่นแพลตฟอร์มสีเขียวแพลตฟอร์มสี แพลตฟอร์มสีเขียวมันก็จะมีนะตัวตัว ไลน์ Official ไลน์ โอ เอ นะครับเนาะแพลตฟอร์มสีฟ้านะครับก็จะมีใช่ไหมครับนะแล้วหรือแพลตฟอร์มสีดำเนาะก็จะมีนะครับซึ่งจะเดี๋ยวจะใช้ dealer เนี่ยไปเปิดตะกร้าอย่างเงี้ยนะครับนะเปิดตะกร้านะครับนะในแพลตฟอร์มเหล่านั้นนะครับแล้วสมาชิกนะครับเวลาไปขายใช่ไหมครับก็จะได้สามารถที่จะไปไงฮะนะให้คนไปซื้อในตะกร้าต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราก็กำลังเตรียมการให้กับ dealer นะเพื่อเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ ให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็อันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอขึ้นไมค์ให้กับ เอ็ม ซี เลยครับ
ขอบคุณค่ะ กดแปดกดเก้ากดหัวใจรัวๆนะคะ ให้กับท่านประธานดรสรวัตรไพศาลสรวัตรนะคะ ในช่วงท้ายนี้ที่ท่านมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะรวมถึงแจ้งไปถึง dealer นะคะ ที่เราจะมีการอบรมเนาะให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง วันนี้มีเพิ่มมาอีกสอง dealer ทุกคนคะหนึ่งอำเภอหนึ่ง dealer นี่คือสิทธิ์นะคะสำหรับ คนที่โชคดีเท่านั้น เพราะนั้นคนสำเร็จนะคะจะอะไรคะ รีบนะคะที่จะเป็นคนที่รับโชคดีนั้นก่อนคนอื่นเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ารอให้คนอื่นเนาะได้สิทธิ์นั้นไปก่อนแล้วค่อยบอกว่า รู้งี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจเลยนะคะ เพราะโอกาสนะคะบางครั้งมันอาจจะไม่มีมาบ่อยๆถูกไหมคะวันนี้มันผ่านมาหน้าบ้านเราแล้วรีบคว้าเอาไว้นะคะสำหรับท่านผู้โชคดีแล้วก็ยินดีกับทุกคนทุกท่าน dealer นะคะที่ท่านประธานได้ทำประกาศและก็แจ้งรายชื่อเข้าไปในห้อง Six Day Six Challenge แล้วนะคะ ในเบื้องต้นเนาะนะคะแล้วก็คนที่กำลัง ตัดสินใจบอกเลยนะคะว่าวันนี้สิทธิพิเศษสำหรับ dealer วันนี้บริษัทนะคะได้ส่งมอบโอกาสนี้ให้กับ dealer เพียงผู้เดียวนะคะ ในการที่จะได้ในราคาทุน คุณจะได้ทั้งกำไรค้าปลีกและที่สำคัญยังมี all sale ด้วยนะและที่สำคัญค่ะเราก็เป็นคนเดียวในอำเภอนั้นๆเนาะที่จะได้ส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับนักธุรกิจ Topup to Rich ที่วันนี้ทำการตลาดบนโลกออนไลน์ออฟไลน์รวมถึงนะคะคุณยังมีสิทธิ์ในการเรียนรู้วิธีการสร้างนะคะร้านค้าในแพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะมากมายนี่คือโอกาสค่ะในการเติบโตสร้างความร่ำรวยให้กับคนที่ชอบงานขายนั่นเองนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะกับห้อง Innovative ITS เนาะวันนี้ก็ตอนนี้ผู้แข่งกับเสียงฝนนะคะทุกคนคนผู้อ่านเดินทางด้วยนะก็ให้ทุกคนทุกท่านนะคะกดแปดกดเก้ากดหัวใจรัวๆนะคะให้กับคุณหมอวันนี้ที่เป็น guest speaker นะคะผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้นะคะอาหารหลักอาหารเสริมรวมถึงนะคะกระบวนการในการทาน สินค้าและผลิตภัณฑ์ของเรานะคะในการควบคุมน้ำหนักเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะกดแปดเก้ากดหัวใจรัวๆข้อบทไม้ข้อโตนะคะเพื่อของคุณคอช้างของเรานะคะ และที่สำคัญนะคะขอบคุณที่ประธานทั้งสองท่านเนาะบอสรู้พันนรินทร์ไพศาลจรวัฒน์ ดรสรวัตรไพศาลจรวัฒน์นะคะที่มาอยู่กับพวกเราในห้องการเรียนรู้ในค่ำคืนนี้มาอัป ข่าวสารและส่งพลัง ท่านส่งกำลังใจนะคะให้กับผู้ประสบภัยเนาะทางภาคเหนือเนาะทางจังหวัดเชียงราย และจังหวัดใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านค่ำคืนนี้นะคะคนมืดก็ขออนุญาตนะคะปิดห้องการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในวันศุกร์หน้า จะเป็น guest speaker ผู้เชี่ยวชาญท่านไหนนะคะ เราก็สามารถมาอัปเดตนะคะ ตารางการเรียนรู้ในห้อง Innovative รวมถึงห้องเรียนรู้จากโค้ชครูผู้นำของเราด้วยนั่นเองนะคะ และวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เราพบกันที่พฤหัส Millionaire Club กับการเรียนรู้จากต้นฉบับ ผู้ก่อตั้งบริษัท Top Up Tourist รวมถึงคิดค้น และพัฒนาแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ดรสังวัฒน์ไพศาลนะคะค่ำคืนนี้หลับฝันดีนอนหลับได้จังเลยนอนตื่นรับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ